หมากย่านางนะคะพี่น้อง ลูกย่านาง สุกค่ะพี่น้อง อันนี้เก็บไปฝากกัน ไปเขาเจ้าปลูกนำค่ะ ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เที่ยสิเอาต้นมันมาปลูกก็ตายง่ายเด้อค่ะ แต่ว่าถ้าเราเอาเมล็ดมันไปฝังลงในขี้ดินเลย มันก็เกิดง่ายค่ะพี่น้อง พอเกิดแล้วก็เกิด บัดที่นี่มันก็จะเกิดไปเรื่อยๆเลย ย่านางแกงใส่หน่อไม้แซ่บขนาดเด้อพี่น้อง เดี๋ยว เก็บไปฝาก เก็บเอาไปให้เขาเจ้า โอ้ หล่นลงก็เกิดไปเรื่อยเด้อค่ะพี่น้องนี่ นี่ ถ้าเป็นลูกดำๆก็คือมันสุก สุกเต็ม แก่เต็มที่แล้วนะคะ ค่ะ จะไปฝากเพิ่น โอ้ หล่นเต็มเลย พี่น้อง มีหลายอยู่ค่ะ แบ่งปันเนาะ นี่ หาซื้อเพิ่นก็ถุงละ 10 บาทเนาะ ยามสิแกงเทื่อหนึ่งน่ะ 10 บาทก็บ่พอปานใดดอก ค่ะ งามบ่พี่น้อง งามอยู่เด้เนาะ ลูกย่านางค่ะ คล้ายๆกันกับไอ้อิหยังก็ มะเขือ ไอ้บักมะแว้งไหม เออ